วันนี้เราก็จะพาลูกค้ามากกว่า สามสิบ คันนะครับไปเที่ยวสวนน้ำที่ The Rabbit Water Park นะครับ
ได้เวลาสนุก
สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกันอีกแล้วนะครับ กับกิจกรรมสาธุพาเที่ยวนะครับ ตอนนี้เรารวมตัวกันอยู่ที่นะสาธุเจริญยนต์พระรามสามนะครับ วันนี้เราก็จะพาลูกค้ามากกว่า สามสิบ คันนะครับไปเที่ยวสวนน้ำที่ The Rabbit Water Park นะครับ บรรยากาศจะเป็นยังไงนะครับ ไปติดตามชมกันต่อได้เลย ไป
ปกติจะขี่กันเป็นสองแถวสลับพันปลา ก็จะมีสัญญาณการจัดแถว
เฮ้ และตอนนี้เราก็ได้ถึงกันที่ The Rabbit Water Park เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ที่จังหวัดอยุธยาเนาะ ตอนนี้เราก็จะพาลูกค้าทุกท่านเดินเข้าไปด้านในนะครับ นี่ครับ เพื่อนๆเราเดินทางมากว่า สามสิบ คันเลยโห ไปดูกันว่าจะสนุกแค่ไหนนะครับ ไป
เฮ้ย
นะ โอ้โห
ได้จากแผลโดนแทง
หมอผ่าให้ติ่งหมอผ่าให้ติ่ง
และเดี๋ยวตอนนี้ครับเราก็จะไปร่วมเล่นทำกิจกรรมกับลูกค้ากันก่อนนะครับ ก็จะไปดูกันว่าจะสนุกกันแค่ไหนนะครับ ไป
ได้เวลาสนุก
ครับกันก่อนนะครับ คือการออกกำลังกายนะฮะ
Own, but she don't care when she's alone.
นะพี่เออ
To other guys, you sit at home and wonder why.
ขึ้นไปเล่นต้องเตรียมห่วงยางไป
Just listen now, I'll tell you how to get it all sorted out. Just find a friends and bring them home. And tell them not
วันนี้ชีวิตนี้คือคอนเทนต์
You got a job, don't like The bus. He makes you turn, he makes you toss.
โชว์
Your friends asleep, but you're still up. He makes you fill his coffee cup. But if you could, just listen now, I'll tell you how to get it all sorted out. He likes it hot, so get him some.
รู้สึกยังไง บ้างกับ
But you didn't mean it.
ทริปนี้
รู้สึกเป็นเกียรติและดีใจมากเลยครับ ที่ได้มาเที่ยวสวนน้ำเป็นครั้งแรกที่ไม่เคยได้มาเลย
โอ้ดีครับอบอุ่น ลูกดกกามเยอะ
ขอบคุณครับเพื่อนสมาชิกเยอะเลยครับงานนี้
ไปกันต่อ แล้วตอนนี้เราก็ได้ถึงที่ร้านอาหาร Good View เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งเป็นร้านอาหารที่เราจะทานก่อนกลับกรุงเทพกันนะครับ มาดูกันว่าจะมีอะไรน่าทานกันบ้างนะฮะ ไป
Even when you fall apart, you gotta feel it in your heart, yeah.
อาหารอร่อยไหมครับ
อร่อยมากเลยครับ
อร่อยมากครับผม
เฉย มีชุดไหมครับ มีชุดไหม
ไว้เจอกันใหม่นะครับกับที่สาธุเจริญยนต์นะครับ